อันนี้ก็
กลับมาแล้วค่ะเที่ยวซิดนีย์ด้วยตัวเองวันที่ สี่ นะคะ วันนี้เราอยู่ที่
But I loved it.
Fish Market ค่ะ
Too many.
การเดินทางก็ไม่ยากค่ะ เดินทางจากเซ็นทรัลนะคะ นั่งรถ tram มาที่ Fish Market ประมาณ สิบเก้า นาทีเท่านั้นค่ะ ลงมาจากที่ tram Fish Market เนี่ยก็เดินประมาณ ห้า นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในซิดนีย์นั่นก็คือ Fish Market ถ้าใครมาเที่ยวซิดนีย์เนี่ยค่ะ ที่นี่ก็เป็นสถานอีกหนึ่งสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะ
ค่ะไปดูกันว่าที่ Fish Market มีขายอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็น Scallop อบชีสที่ย่างกันสดๆแบบนี้เลยค่ะ one by one นะคะ แล้วก็หอยนางรมมีหลายไซส์ให้เลือก สดมาก และที่สำคัญก็คืออาหารญี่ปุ่นกันทุกคน โอ้ยตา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 ยดูสิ อูนี่ก็มาจ้า โอ้ยนี่ค่ะ เขาแกะหอยนางรมโชว์แล้วเอาวางใส่ถาดกันสดๆแบบนี้เลยนะ โอ้โห และนี่ก็มีพวกบรรดาพวกกุ้งหอยปูปลาหอยแครงก็มา และนี่ก็เป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็สาหร่ายแซลมอนปลาหมึกปลาไหล อูนี่อีกแล้ว หอยแมงภู่กุ้ง นอกจากอาหารที่แบบสดใหม่แล้วนะคะ ทุกวันเนี่ยเขาก็ยังมีอาหารทะเลเป็นๆขายด้วย และนี่ก็เป็นเป๋าฮื้อค่ะ ทัวร์จีนชอบมากอันเนี้ยบอกเลยขายดีด้วย นี่ก็เป็นกุ้งมังกร แล้วเขาก็มีอาหารที่ทำสำเร็จขายให้ด้วยนะ พวกกุ้ง lobster ที่ทำสุกแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอบชีส แซลมอนย่าง ปลาหมึกชุบแป้งทอด ปลาหมึกย่างอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยทุกคนรู้ไหมถ้าคุณซื้ออาหารสดที่ Fish Market เนี่ยนะคะ เราสามารถเอาไปให้เขาทำให้ด้วยนะ วันนี้แพนก็ให้เขานึ่งปูให้ค่ะทุกคน คนขายเขาก็เอาไปชั่งน้ำหนักปูนะคะ เราก็จ่ายตังค์เลย แล้วเราก็เลือกว่าอยากให้ปูคลุกแบบไหน ซึ่งแพนเลือกเป็นแบบ steam นะคะอ่ะมื้อเช้าของเราวันนี้ข้าวผัดไข่ ปลาหมึกชุบแป้งทอด แล้วก็ปูนึ่ง
เอ่มถ้ามาถึงซิดนีย์นะคะ จะให้กินซีฟู้ดอร่อยๆแบบเราเนี่ย เราต้องมีสิ่งนี้ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่าลืมพกไปด้วยนะและนี่แพนพกมาด้วยไอเทมลับ ที่แกะปูมา
เนี่ยชีส
โซยกัน
มันน่าจะกิน
อูนิ
Yeah. มีโทรศัพท์ไหม ใช่
So big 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 สิ่งที่แพรทำก็คือจิ้ม ทั้งเด้นเลยค่ะ
ใหญ่มากมากมาก
ฉ่ำด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเอ๊ะแล้วเดี๋ยวเราก็กินแบบนี้กัน อืม
Mommy, can you eat crab heads like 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 cup? A crab head cup.
อืม
Ew, uh, yeah, yeah. And it's real crab, right? Yeah. Mommy, can you eat lobster? Can you eat shells? Can Mommy?
นี่เขาก็ทุบมาให้เรานะคะ แต่เราก็มีของเราด้วยกันเหนียว อย่างเช่นเจอสถานการณ์แบบนี้ อย่าทะลึ่งกัดเองนะทุกคน เพราะว่ามีคนฟันแตกมาแล้วรู้ป่ะ กัด mud crab เนี่ย อืม
No, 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 no.
เด้งมากเนื้อ เมาปูแล้ว Nice ดื่มได้นะคะ เขามีที่ขายไวน์ด้วยดื่มได้ค่ะ mud crab อะค่ะ เป็นปูที่เนื้อแน่นสุด ข้อควรระวังนะคะ เปลือกอะหนามาก อย่าใช้ อย่ากัดเองนะคะ ต้องมีเจ้านี่ค่ะ ฟันแตกนะทุกคน วันนี้ไม่มีคนมานั่งทานข้างนอกนะคะ แต่ถ้าวันอากาศดีเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีคนมานั่งทานเต็มเลย และถ้าใครมาทานข้างนอกตรงนี้นะคะ กฎเหล็กของที่นี่ก็คือ ห้ามให้อาหารนกค่ะ อย่าลืมนะคะ นกที่นี่ไม่เป็นมิตรกับทุกคนค่ะ แค่ขอแนะนำคนที่จะมาทานซีฟู้ดที่ Fish Market นะคะ แนะนำว่าให้มาช่วงเวลาเช้าค่ะ มาประมาณ เก้าโมงถึงสิบโมงนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติคุณมาเที่ยงหรือมาบ่ายเนี่ย ทัวร์ลงค่ะทุกคน ฉะนั้นนะการกินซีฟู้ดของเราจะเป็นการแย่งชิงนะคะ แล้วก็ รอนานมาก เหมือนอยู่ในสงครามเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราซื้ออ c เซสซอรี่เพิ่มที่นี่นะคะ ทุกอย่างจะเป็นราคานักท่องเที่ยวค่ะ คือแพงมากๆ ฉะนั้นเตรียมตัวนิดนึงนะคะ และที่สำคัญสำหรับคนไทยค่ะ เตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยนะคะ